เอริคเทนฮากแฮปปี้ได้บังบัตช่วยงานคาเซ ยังไม่พร้อมเจอไบรตัน เอริคเทนฮากเปิดเผยว่าโซฟิยานอัมราบัตเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ใช่แค่ตัวกลางตัวรับเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกต้องรอโอกาส ลงประเดิมสนามให้ปีศาจแดง และจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมเจอไบรตันวันเสาร์นี้แน่นอนแล้ว เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ หลายคนเชื่อว่าอัมราบัตจะเป็นตัวแบ็คของคาเซมิโร่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ อย่างไรก็ตามเทนฮากยืนยันว่าแข้งวัย 27 ปีทำได้มากกว่านั้น หลังจากที่เคยจับไปเล่นในบทบาทปีกและฟูลแบ็กมาแล้ว ในสมัยที่ทั้งคู่ร่วมงานกันที่อูเทรค เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความสำคัญของอัมราบัตต่อทีมเทนฮากกล่าวว่า สิ่งที่เราขาดหายในทีมคือนักเตะอีกคนแบบคาเซมิโร่กองกลางตัวรับขนาดแท้ คุณเห็นแล้วว่าคาเซมิโร่ overload ด้วยเกมจำนวนมาก เราต้องการนักเตะประเภทนี้ แต่อัมราบัตเล่นเคียงข้างคาเซมิโร่ได้เช่นกัน เขายังเล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้น และแม้กระทั่งเขาเล่นเป็นวิงแบ็กหรือฟูลแบ็กก็ได้ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวซอกเกอร์ซาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ